สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพระพรเหนือพี่น้องทุกท่านที่จะมีสติปัญญาความรักความเมตตาและสันติสุขที่มาจากพระเจ้าดำรงอยู่เหนือพี่น้องทุกท่าน ในวันนี้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่ ยี่สิบ นะครับก็ใกล้จะจบ ผู้วินิจฉัยแล้วนะครับซึ่งในบทที่ ยี่สิบ ก็ต่อจากบทที่ สิบเก้าก็ยังเป็นเรื่องราวของเลวีนะครับเลวีทำอะไรไว้ซึ่งมีผลต่อคนอิสราเอลอย่างมากนะครับในบทที่ ยี่สิบ เราจะมาดูด้วยกัน คนอิสราเอลทั้งหมดตั้งแต่ดานถึงเบเอเชบา ดานนะครับเป็นเมืองอยู่เหนือสุดของอิสราเอลและเบเอเชบาเป็นเมืองที่อยู่ใต้สุด ชื่อทั้งสองจึงมักจะใช้ควบคู่กันเพื่อกล่าวถึงอิสราเอลทั้งประเทศนะครับ คนอิสราเอลทั้งหมดเป็นหนึ่งใจเดียวกันต่อพระเจ้าที่เมืองมิสปา ผู้นำของแต่ละเผ่าก็ได้ปรากฏตัวที่ประชุมแห่งประชากรของพระเจ้า มีทหารถือดาบอยู่ สี่แสน คนถ้าเราย้อนกลับไปดูในผู้วินิจฉัยบทที่ สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ เราจะเห็นถึงเลวีเอามีดหั่นศพภรรยาน้อยออกเป็นท่อนๆได้ สิบสอง ท่อน ส่งไปทั่วเขตแดนอิสราเอล ทุกคนที่เห็นก็พูดว่า เรื่องอย่างนี้ไม่มีใครเคยพบเคยเห็นตั้งแต่สมัยอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์จนถึงทุกวันนี้ คนอิสราเอล นะครับ ก็ถามเลวี คนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่า เรื่องชั่วร้ายนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะเห็นว่าอิสราเอลเผ่าอื่นๆ ก็รับไม่ได้กับการกระทำของเลวีคนนี้ คนเลวีนะครับที่เป็นสามีของหญิงที่ถูกฆ่าก็ตอบว่า ตัวข้าพเจ้าและภรรยาน้อยมาถึงที่เมืองกิเบอาซึ่งเป็นเมืองของเบยามินเมืองกิเบอาเป็นเมืองของเผ่าเบยามินที่ครอบครองอยู่ ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมืองกิเบอาเผ่าเบยามินก็ต้องออกมาชี้แจงให้กับเผ่าอื่นๆได้รับรู้ได้รับทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรเลวีจึงกล่าวอีกว่าเมื่อข้าพเจ้ามาถึงที่เมืองกิเบอาจะค้างคืนที่นั่น ในคืนวันนั้นชาวเมืองกิเบอาก็ล้อมบ้านที่ข้าพเจ้าพักอยู่ พวกเขาหมายจะฆ่าข้าพเจ้าเสีย พวกเขาข่มขืนภรรยาน้อยของข้าพเจ้าจนตาย นะครับพี่น้องถ้าเราฟังดูแล้วเลวีคนนี้ก็โกหก เขานั่นแหละเป็นคนที่ผลักภรรยาน้อยออกไปให้กับกลุ่มอันธพาลเพื่อที่จะข่มขืนกระทำชำเรา นานตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้า และเลวีก็กล่าวต่อไปอีกว่าข้าพเจ้าจึงนำศพมาหั่นเป็นท่อนๆส่งไปให้ดินแดนที่เป็นมรดกของอิสราเอลเพราะเขาทำเรื่องความอับอายในอิสราเอล ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับเราจะเห็นว่าภรรยาน้อยของเขายังไม่ตาย นอนอยู่ที่ประตูบ้าน แต่เลวีก็เอาไว้หลังลาเมื่อกลับไปถึงที่บ้านก็สังหารแล้วก็หั่นศพภรรยาของเขาเป็นสิบสองท่อนแล้วก็ส่งให้กับคนอิสราเอล คนอิสราเอลเผ่าอื่นๆก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าจะสู้รบกับเมืองกิเบอาซึ่งเป็นเผ่าของเบนยามินและส่งคนไปบอกถึงเผ่าเบนยามินบอกว่าให้ส่งกลุ่ม อันธพาลที่ข่มขืนกระทำชำเรา เมียน้อยของเลวีมาให้กับคนอิสราเอลเพื่อที่จะประหารเสีย แต่เผ่าเบนยามินก็ไม่ยอมจัดกำลังทหารจำนวน สองหมื่นหกพัน คนเพื่อที่จะทำสงครามกับคนอิสราเอล มีคำถามว่าทำไมคนในชุมชน คนท้องถิ่นไม่ลงโทษเลวีผู้ที่เป็นอาชญากรตั้งแต่แรก สิ่งที่เราได้เห็นก็คือชาวเมืองนะครับรวมถึงเผ่าเบนยามิน ก็ปกป้องความชั่วร้ายถึงขั้นที่จะยอมทำสงครามกับคนอิสราเอลพี่น้องด้วยกันเองคนอิสราเอลก็ขึ้นไปที่เมืองเบธเอลทูลถามพระเจ้าว่า เผ่าใด จะขึ้นไปสู้รบกับเผ่าเบนยามิน พระเจ้าก็ตรัสว่าเผ่ายูดาห์ก่อนการสู้รบกันดุเดือดมากในวันที่หนึ่งคนอิสราเอลสู้รบกับเผ่าเบนยามินคนที่ออกมาก็คือเผ่าเบนยามิน ฆ่าฟันคนอิสราเอลล้มตายถึง สองหมื่นสองพัน คน คนอิสราเอลก็กลับไปทูลต่อพระเจ้าว่าสมควรที่จะฆ่าพี่น้องด้วยกันหรือไม่ คนอิสราเอลเผ่าอื่นๆก็ไม่อยากที่จะฆ่าคนเผ่าเบนยามินนะครับเพราะว่าเป็นพี่น้องด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเขาจะทำสิ่งใดเขาทูลถามพระเจ้าว่าพระเจ้าเรื่องนี้สมควรที่จะทำหรือไม่ พระเจ้าก็ตรัสว่าจงขึ้นไปสู้กับเขาเถิด ในวันที่สองก็เหมือนกันนะครับการสู้รบกับเผ่าเบนยามินผลปรากฏว่าเผ่าเบนยามินเป็นคนที่ฆ่าคนอิสราเอลล้มตายถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คน นะครับแล้วก็คนอิสราเอลก็ขึ้นไปทูลถามต่อพระเจ้า ในวันที่สองคนอิสราเอลนั้นก็อดอาหารจนถึงเวลาเย็น จนมาถึงวันที่สามคนอิสราเอลก็วางแผนในการต่อสู้กับเผ่าเบนยามิน ให้ทหารซุ่มไว้รอบเมืองกิเบอา และให้คนอิสราเอลที่เหลืออยู่ก็โจมตีเผ่าเบนยามินด้านหน้า ให้เผ่าเบนยามินออกมาจากเมืองสู้รบกันที่ถนนหลวง เมื่อเผ่าเบนยามินออกมาจากเมืองของเขาแล้ว กลุ่มที่ซุ่มอยู่รอบเมืองก็เข้าไปโจมตีและเผาเมืองด้วยไฟ เมื่อเผ่าเบนยามินมองดูกลับไปที่เมืองของตัวเองรู้ว่าเขาต้องแพ้แน่ๆนะครับเขาก็หนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดารถึงสี่เดือนด้วยจำนวนทหารหกร้อยคนที่หนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเผ่าเบนยามินล้มตาย ทั้งหมดในวันนั้นในการสู้รบกับคนอิสราเอล สองหมื่นห้าพัน คน คนอิสราเอลก็ได้ทำลายเมืองของเบนยามิน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำลายให้หมดสิ้นซากพระวจนะของพระเจ้าในบทนี้ สอนกับเราทุกท่านว่า เหตุการณ์ความขัดแย้งที่พี่น้องต่อสู้กันเองเกิดจากอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งก็คือเกิดจากความเห็นแก่ตัวของเลวีและคนใช้ ย้อนกลับไปดูว่าถ้าเลวีไม่ฆ่าคนไม่ผลักภรรยาน้อยออกไป นะครับเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างที่สองเกิดจากการปกป้องคนทำชั่วไม่ว่าจะเป็นชุมชนคนในท้องถิ่นก็ปกป้องผู้ที่กระทำชั่วไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอันธพาลไม่ว่าจะเป็นเลวีนะครับเผ่าเบนยามินก็ปกป้องไว้ อย่างที่สามก็คือไม่ยอมรับความผิดและก็ลงโทษผู้ที่กระทำผิด ทำไมเผ่าเบนยามินคนในพื้นที่ที่อยู่ที่นั่นทำไมไม่ยอมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ลงโทษกับผู้ที่กระทำผิดอย่างที่สี่ก็คือเกิดจากความหยิ่งยโสของเผ่าเบนยามินที่ไม่ยอมรับความคิดเห็นจากเผ่าอื่นๆ เผ่าอื่นๆ เห็นพร้อมเพรียงกันนะครับบอกว่าให้ส่งกลุ่มคนอันธพาลที่ข่มขืนภรรยาน้อยของเลวีมาให้กับคนอิสราเอลเพื่อจะได้ฆ่าเขาเสีย แต่เผ่าเบนยามินก็ไม่ยอมจนถึงกระทั่งยอมทำสงครามกับคนอิสราเอล แต่อย่างไรก็ตามเราจะเห็นว่าเผ่าเบนยามินเป็นเผ่าเล็กกว่าเผ่าอื่นๆแต่ก็มีบุคคลสำคัญที่เกิดจากเผ่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซาอูลที่เป็นกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นพระราชินีเอสเธอร์และก็ที่สำคัญก็คืออัครทูตเปาโลก็มาจากเผ่านี้ พระวจนะของพระเจ้าในบทนี้กำลังสอนกับเราว่ายอมรับในความผิดพลาด เมื่อเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับว่าเราผิดเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา แล้วก็สร้างความเข้าใจที่ตรงกัน เพื่อลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นและที่สำคัญก็คือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระคริสต์นะครับก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพระพรเหนือพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
เพราะพระองค์ถักทอให้ฉัน ได้มีชีวิต ทรงอภัยที่ฉันผิดพลั้ง และพลาดไป พระองค์สอนให้ฉันเข้าใจ ในความรักพระองค์ ที่มั่นคง ไม่มีวันผันแปร เพราะพระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอ ให้เข้มแข็ ง ไม่ใช่ฉันแต่เป็นเรี่ยวแรงของพระองค์ ในความรักฉันไม่ต้องกลัว แม้จะหนักเท่าใด เชื่อว่าพระองค์จะนำให้ผ่านพ้นไป ความรักพระองค์ที่มันคงโอบล้อมฉันทุกเวลา และไม่มีใครเทียบกับพระองค์ที่ทรงยอมตายเพื่อฉัน ในอดีตที่ผ่านพ้นมา วันข้างหน้าที่จะพบเจอ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ เพราะพระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอ ให้เข้มแข็ง ไม่ใช่ฉันแต่เป็นเรี่ยวแรงของพระองค์ ในความรักฉันไม่ต้องกลัว แม้จะหนักเท่าใด เชื่อว่าพระองค์จะนำให้ผ่านพ้นไป ความรักพระองค์ที่มันคงโอบล้อมฉันทุกเวลา และไม่มีใครเทียบกับพระองค์ที่ทรงยอมตายเพื่อฉัน ในอดีตที่ผ่านพ้นมา วันข้างหน้าที่จะพบเจอ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์